เมื่อวานมีเงินเจ็ดร้อยจริงๆมีอยู่ในกระเป๋าจะอ่าต้องแยกกันนะ เงินในบัญชีส่วนตัว คือเงินที่เวลาไปอ่านสปอตโฆษณา อันนั้นคือเงินที่ใช้เงินที่ใช้กิน ใช้ซื้อข้าว ซื้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่บอกเงินมันไม่เหลือ คือเงินในบริษัทมันไม่เหลือ เข้าใจแยกแยกแยกกันนะ ไอ้ที่เจ็ดร้อยเมื่อวานมีเจ็ดร้อยในกระเป๋าจริงๆอ่าไม่ได้ไม่ได้พูดให้เห็นใจหรือไม่ได้พูดให้ให้คนด่าเล่น แต่เมื่อวานมีเจ็ดร้อยจริงๆอ่าเงินในบัญชีเราเหลือไม่เยอะอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เงินในบริษัทมันไม่เหลือเลย
ค่ะ
ก็ก็เดี๋ยวต้องคอยดูกันไปว่าจะต้องทำมันยังไงครับ
มันมันกลายเป็นมีมไปแล้วอะพี่พีเคเมื่อวานเงินเจ็ดร้อยวันนี้ชาวเน็ตเขาก็ฝากถามอีกวันนี้มีเงินมากี่บาทอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเมื่อวานพี่อั๋นเพิ่งจ่าย
เออ
วันวันนี้มีตังค์วันนี้มีตังค์
เออ
เมื่อเมื่อวานเมื่อเมื่อวานเมื่อวานพี่พี่อั๋นจ่ายเงินสด ผมดีใจมากเลยครับ
มันมันท้อใจไหมพี่เคไหมว่าพี่เคจะพูดอะไรตอนเนี้ยทุกอย่างมันเป็นดราม่าหมดเลย
อ่าจะบอกว่าเข้าใจทุกคนนะเอ่อเข้าใจคนที่คอมเมนต์ เข้าใจคนที่ส่งกำลังใจมาให้ เรารู้ว่าชีวิตตอนนี้ของเรามันไม่ได้ดีมาก แต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าเราผ่านมันไปได้อะอนาคตเราจะเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมกว่าเดิมอีก จาก ยี่สิบห้า ปีที่ทำงานมา เราเราจะเก่งขึ้นกว่านี้ เพียงแต่ว่าบางวันมันยาก บางวันตื่นมาแล้วคอมเมนต์ถล่มตึ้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 มจนบางวันเราไม่จับโทรศัพท์ เรานั่งเรานั่งดู YouTube นั่งดูทีวี แล้วก็พยายามไม่คิดอะไร
เออ
แต่ไม่ถึงขั้นถอดใจที่จะทำให้พี่เคแบบออกจากวงการ
ไม่ครับไม่ครับ เพราะว่าพิธีกรเก่งๆของเรามีเยอะมาก แล้วผมก็รู้สึกว่าผมหนึ่งในนั้น วันนี้เจอพี่อนบนั่นคืออีกคนที่เก่งอ่าแบมอีกคนที่เก่ง แล้วผมก็รู้สึกหนิงไดจูน สาวิตรีเก่งหมดเลย เรารู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้น เพียงแต่แค่ขอโอกาสให้มีโอกาสกลับมาได้ทำงานอีกก็แล้วกัน
พี่พีเคครับเมื่อวานออกงาน ภาพก็ออกไปมีทั้งคุณมีเรียมีทั้งคุณแม่พี่ชายออกไปชาวเน็ตก็งงว่าทำไมต้องขนกันไปทางครอบครัว
เขาเขาไม่ได้ขนครับเขา <laughs> เขาจะบอกว่านี่คือทีม support ที่ดีที่สุดผมไม่ได้บอกให้มาเลยนะ แต่เขาแต่เขามาเพื่อเพื่อให้กำลังใจ
อ่า เซอร์ไพรส์อ่ะ
ไม่ไม่ได้สบายเขาบอกเดี๋ยววันนี้จะไปดูนะลูกแม่ไม่ได้เห็นลูกขึ้นเวทีนานแล้ว แล้วเขาก็มาแล้วก็แบบ อืมมิเรียนมาก็เพราะว่าอ่าเขารู้ว่าเขาเป็นกำลังใจสำคัญ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นเวทีอ่ะไอ้ที่เราเราฮึกเหิมเราสนุกเราเราอินกับงาน เพราะเราหันไปมองหน้าเขาแล้วมันทำมันจุดประกายให้เราให้เราได้มี มีความสุขมีมีมีรู้สึก กับเวทีนี้มากยิ่งขึ้น
แล้วพอเมื่อวานเสร็จงานพี่มิเรียมแล้วก็คุณแม่พี่ชายพูดอะไรกับพี่พีเคบ้างไหมครับ
ดีมากลูก ดีมากแต่สิ่งที่ชอบที่สุดคือ อ่ากำลังจะจบงานแล้วพี่อั๋นมาหลังเวทีผมก็ถามว่าพี่อั๋น วันนี้โอเคไหม แล้วเขาบอกว่ามีอะไรจะไม่โอเคอ่ะ
พี่เคขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเงินที่พี่เคที่พี่เคบอกมาตลอดไม่มีก็คือมันเป็นแค่เงินในบริษัทที่ไม่มีแต่ในเรื่องรถซุปเปอร์คาร์สินทรัพย์อะไรอื่นๆก็คือยัง
ใช่ครับเงินในบริษัท อ๋อไม่จะบอกว่าผมคือสิ่งที่โชคดีคือ สิ่งเหล่านั้นเราจ่ายหมดแล้วบ้านเราจ่ายหมดแล้วคอนโดเราจ่ายหมดแล้วเอ่อเราเรายังถือว่าโชคดีกว่าอีกหลายต่อหลายคนเลยครับถ้าอยู่ใน สถานะเดียวกันแล้วเขายังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยโอ้โหเห็นใจเลยแต่ของผมคือเราเรา ทำงานเก็บเงิน จ่ายทุกอย่างมาจบมาเป็น เกือบสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นเพราะเพราะฉะนั้นเรื่องนั้นเราไม่ห่วง <laughs> เรา
เพราะเพราะอย่างที่ผ่านมาหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าที่พี่พีเคบอกว่าไม่มีเงินแต่ว่ารถซุปเปอร์คาร์ใดๆอะไรก็คือไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เราแค่ห่วงเรื่องกิน ไม่ไม่มีเงินคือไม่มีเงินส่วนตัวคือคือไม่มีเงินกินอ่าใช้แต่ credit card จนเป็นเป็นหนี้ก็หลายแสนเลยแล้วพอเราได้เงินมาก้อนหนึ่งก็จ่ายหนี้หมด เงินมันก็หมดอีก ก็ ก็โอเคครับผมผมผมยอมรับทุกคนเลยว่า ทำงานเก่งแต่เก็บเงินไม่เก่ง แต่เก็บเงินไม่เก่งเลยต้องให้คนรอบข้างเป็นคน เป็นคนที่เก็บเงินแทนอืม
แต่ก็มีคนไม่เชื่อนะครับพี่พีเคว่าระดับอย่างตัวพ่ออย่างพี่พีเคจะเหลือเงินแค่นี้อะไรเงี้ย
เงินในบัญชีเงินในบัญชีเหลือเหลือแค่นี้ <laughs> แต่เงินในบริษัท ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือแล้วไม่เหลือ
อ่ะอีกหนึ่ง
พี่พีเคขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งที่ต้นหอมอันนี้เท่าที่พี่เคพูดได้นะคะที่เขาออกมาบอกว่าเขาอะค่อนข้างชัดเจน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับยังไงต้นหอมก็คือน้องรักยังไงต้นหอมก็คือพิธีกรคู่ ไม่ผิดไม่ผิดที่ ขนาดคนดูเราตอนเนี้ย บางคนอาจจะน้อยคนที่เลือกข้างผม ที่เหลือเทไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ว่านี่คือธรรมชาติของคนไม่ว่าเลยครับต้นหอมไม่ว่าจะเลือกฝั่งไหน ผมก็รักเหมือนเดิม ต้นหอมเป็นคนเป็นคนที่น่ารักเขาเขาเขาจะเลือก ฝั่งที่เขารู้สึกว่า น่าจะถูก ซึ่งผมไม่ว่าเลยครับ ต้นหอมถ้าดูอยู่ รักเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวแอบมีด่านะแต่เดี๋ยวรักเหมือนเดิมไม่ไม่ถึงไม่ถึงว่าด่าด่าแหย่เล่นกัน
แสดง
แต่ความสัมพันธ์เพื่อนก็คือยังยังมีให้กันอยู่เสมอรวมทั้งพี่ดาด้าด้วยอะไรอย่างนี้
ทุกคนครับ ด้านทุกคนทุกคนผมยังทำแฉข่าวเช้ากับดาด้า ยังคุยกันได้เหมือนเดิม ไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกผิดไม่มีความรู้สึกแย่อะไรกับใครเลยเพราะเรารู้ว่า ทั้งหมดที่เราทำเนี่ย เราทำพลาดเอง แล้วเราก็เข้าใจความพลาดนั้นแล้ว แล้วเราก็สะดุด มาหลายเดือนแล้ว แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ กลับมาขึ้นเวที เพราะเรารู้ว่าเราก็เป็นหนึ่งในพิธีกรที่ที่ทำได้ค่อนข้างดี ถ้าถ้ามีงานไหนที่รู้สึกว่าเหมาะกับผมก็ติดต่อมาแล้วกัน
สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่พีเคไม่โกรธเพื่อนๆเลยน้องๆเลย
ไม่เลย ไม่ไม่โกรธใครเลยครับ เพราะว่าความผิดอยู่ที่ผม ผมทำเอง ผมเลือกเอง ผมตัดสินใจเร็วเกินไปเอง แล้วก็ทำให้ทำให้อดีตภรรยาเสียใจทำให้เพื่อนๆเสียใจ อันเนี้ยยอมรับผิดเต็มๆ แล้วก็ผมก็อยู่ความผิดกันนั้นมาห้าเดือนแล้ว แล้วก็แล้วก็คิดว่าจะค่อยๆนับศูนย์ใหม่ เริ่มกลับมาทำงานใหม่ ถ้ายังมีโอกาสครับ
พี่พี่เคคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เราไปทำบุญ แต่ข่าวก็ดันออกไปว่าเราโดนของ อะไร
อันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อของผู้ใหญ่ เอาจริงๆ ตอนไปทำบุญ
อืม
ตอนที่ไปวัดท่าไม้ ไม่รู้เลย จะจะเรียกว่าโดนหลอกไปก็ได้ ไปถึงแล้วเราก็แบบโอ้โห อะไรกันเนี่ย มีพญานาค มี เพราะเราไม่เราไม่เคยเข้าวัด มีโต๊ะ มีเครื่องอาหารบูชาอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็บอก หลวงพี่อุเทนก็บอกว่า ไปนั่งไปนั่งที่ตรงพญานาค แล้วก็ยกมือไหว้ เราก็ทำไม คือเราไม่รู้ เราไม่รู้จริงๆ ชาวพุทธอย่าเพิ่งว่ากันนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ เราก็ยกยกมือไหว้ เสร็จปั๊บ ขอบคุณท่านครับ กลับแล้วนะครับ บอกยังยังยังไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ทำไมวะ เอาชุดขาวมาให้ แล้วก็แล้วก็ไปนั่ง เราก็อะไรวะ ในใจ แล้วอยู่ดีก็สาดน้ำโพงโพงโพงเราก็ไม่เข้าใจ แล้วพอพอสาดน้ำจบแล้วบอกขอบคุณครับท่านครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ ยังมาคุยกับหลวงพี่ เราก็ไปนั่งคุย แล้วเราก็ แต่เราเข้าใจแล้ว อ๋อ นี่คือวิธีทางพุทธที่เขาทำบุญกันแบบนี้ อืม
การสะเดาะเคราะห์อะไรแบบเนี้ยครับพี่
ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้ไม่ทราบ อันนี้ขอโทษนะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ อาทิตย์ที่แล้ว ก็โดนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็วันอังคารหน้านี้ ท่านก็บอกว่ามาอีกครั้งหนึ่งนะ
แล้ว
แล้วเรา
แล้วหลวงพี่อูเทนมีการพูดคุยกับพี่พีเคไหมครับแบบทายทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเขาบอกว่ามันเป็นเคราะห์กรรม อีกแป๊บหนึ่งจะหลุด และอีกแป๊บหนึ่งชีวิตจะกลับมาดีมาก ก็เราเราก็รู้สึกว่า เออ มันกำลังใจเนาะ ก็ ก็อะไรที่มันดีกว่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว คือณตอนนี้จะบอกว่าขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยที่ที่ยังให้เกียรติสัมภาษณ์กันอยู่ อ่าอะไรก็ตามที่ที่มันดีกว่านี้ในตอนนี้ ถือว่าดีมากแล้ว
หลังจากที่ไปทำที่พี่เครู้สึกไหมคะว่ามันมันดีขึ้นอย่างที่เขาพูดเออสบายใจไหมคะ
สบายใจขึ้นอะไรแบบนี้
จริงเออจริงๆอันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ได้บอกแม่ด้วยนะสบายใจขึ้น มันมันเหมือนกับมันเหมือนกับโล่งแล้วเหมือนกับว่าปล่อยวางทุกอย่าง อ้าวใครอยากด่าแล้วด่าเข้ามาเลยมัน มันเหมือนกับมันไหลไปตามน้ำอ่ะ แล้ว แถมโดนพี่พี่หนุ่มพี่ชายอ่ะบังคับให้เปลี่ยนเบอร์ด้วย
อืม
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนเบอร์แล้วเออแต่พอทำแล้ว จากคนที่ไม่เชื่อนะ เริ่มเชื่อเหมือนกัน <laughs> เออ
มีแอบคิดไหมครับว่าโดนของจริง
ขอไม่ตอบได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับ
พี่พี่เคอีกหนึ่งเรื่องเรื่องกินหมูกระทะอืม
หมูกระทะที่เรากินจริงๆผมอะ
เคยกินไหมคะตกลงเคยกินไหมคะหมูกระทะ
คือมีคนไปขุด
เราเราอยากอธิบายตรงนี้ยังไง
ในจีพี่พีเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เมื่อ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ถ่ายรูปเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่พี่ที่พี่เคเคยสัมภาษณ์ว่าตั้งแต่คบกับอดีตภรรยาไม่เคยกินหมูกระทะเลยแต่พอคบกับคุณมิเลียน
เออ
คุณมีเรียน
ได้ลองใช้ชีวิตแบบว่ากินอะไรง่ายๆข้างทางหมูกระทะอร่อย
อืม
คนก็เลยโยงไปว่า
อ๋อเอาจริงๆจำไม่ได้นะแล้วก็แล้วกลับกลับมาจำได้ก็ตอนที่ไปกินกินข้าวกับมิเรียมนี่แหละไปกินหมูกระทะได้ละ
ค่ะ อืม
ตอนตอน ตอนนั้นจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆเพราะว่า กับอดีตภรรยาเราเรา เรากินอะไรกันเยอะมาก
อืมอืม
เยอะมากจนจำไม่ได้ครับ
แล้วหมูกระทะอร่อยไหมครับพี่พีเค
เนี่ยลองถามเจ้าตัวนะนะ
เออ อร่อยไหมครับหมูกระทะ เออ
อ๋อมันเป็นแบบ feel
แล้วทำไมถึงยอมไปกินกับพี่มิเลียพี่พี่มิเลียนะครับหมูกระทะ
อ๋อเพราะว่าหน้าบ้านเขาที่เชียงใหม่อ่ะมันมีร้านหมูกระทะแล้วมันหอมมาก
เออ
แล้วตอนขับรถผ่านนะก็เลยบอกเขาว่า เฮ้ยอยากลองหมูกระทะเขาก็เลยชวนครอบครัวเข้ามาแล้วก็นั่งเรียงกันแล้วก็มาทำหมูกระทะให้กินซึ่ง มันเป็นประสบ กินกับครอบครัวแบบเนี้ยครอบครัวใหญ่ๆอ่ะเป็นจะบอกว่าเป็น เป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่ใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ยและได้กินกับครอบครัว อย่างนี้แล้วทุกคนมาแย่งกันมาจัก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 มาแย่งกัน
เหตุเหตุการณ์วันนั้นมีความสุขไหมคะพี่พีเค
ดีครับดีดีที่มีเขาอยู่ข้างๆดีที่มีมีครอบครัวเขา support เราคือเขาเขารู้ว่าเรากำลังผ่านอะไร แย่ๆแล้วก็หนักหนักที่สุดในชีวิต และแต่ว่าครอบครัวเขาก็ support เราเต็มที่และแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออุ่นใจเนอะนอกจาก มีคุณแม่มีพี่ชายที่อยู่กรุงเทพแล้วมีครอบครัวที่เชียงใหม่ที่ที่คอย support เราอยู่ด้วยครับ
เรียกว่ากำลังใจตอนนี้มันดีขึ้นในทุกๆวัน
ดีดีขึ้นครับดีดีขึ้นในทุกๆวันแล้วพองานเริ่มกลับมาเราเริ่มมีโอกาสได้คว้าไมค์เราเริ่มมีโอกาสได้ run งาน ค่อยค่อยค่อยดีขึ้นแต่ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณ เอทามากเลยนะ เอทามเอทามมีเดียของผมที่ทำมายี่สิบห้าปีที่ ไม่ว่าจะดีจะแย่ขนาดไหน ไม่เคยทิ้งกัน
พี่เคถือว่าพี่มิเรียมเนี่ยคือของขวัญสุดวิเศษเลยไหมคะเข้ามาในวันที่เราแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอยให้กำลังใจ
<laughs> จะถือว่า ดีที่สุดครับดีดีดีที่สุดจริงๆเพราะว่า โอ้โห ถ้าไม่มีเขานะ แล้ว แล้วทุกอย่างมันทับถมแบบนี้ แล้วเราพลาดมาในชีวิต พลาดแล้วพลาดอีก แล้วเขาพยายามมาดึงเราอ่ะ ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ